ไปดีพี่น้องจ๋ามากินตำซั่วข้าวปุ้นรอบดึกพี่น้องจ๋า มากินนำแพรวาได้อเด้อพี่น้องเด้อตำซั่วข้าวปุ้นอัน เส้นแห้งจะต้มเอา ตำซั่วข้าวปุ้นหมูยอนะจ๊ะเนาะ ตำซั่วข้าวปุ้นหมูยอจ้ะ แล้วก็มีอันปูอัดจ้ะ มาตั้งกล้องกินกันเลยนะพี่น้องเนาะ ผักก็มีอันนี้แหละจ้ะนี่ชะอมจ้ะ เอาจ้ะเนาะมา กินนำแพรวาได้อพี่น้องเด้อรอบดึกจ้า มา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 จวดจาดนำกันจ้ะ ดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนหมดสมองสุบอนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้มากินตำซั่วนำแพรวาจ้ะ ตำซั่วหมูยอนะจ๊ะเนาะตำซั่วขนมจีนจ้ะหมูยอนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีปูอัดแหน่ ผักก็มีชะอมนะจ๊ะพี่น้องจ้ะชะอมน้อยหนึงจ้ะมา กินนำแพรวารอบดึกเลยจ้ะเด้อแพรวากินเดี๋ยวสิลงเลยจ้ะหิว ไปเบิ่งส่องอัน ส่องน้องดาพากินพี่น้องน้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อส่องน้องดาพากินอร่อยอีหลีพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้ามีแบบหนงกับแบบนัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่องอันอีดาพากินนะพี่น้องเด้อ ไปซื้อน้ำนองเพิ่นเด้อน้ำนองเพิ่นเด้อจ้ะแซ่บ ไปเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งเฮ็ดปากเนาะ แซ่บอี นัวคัก นัวนัวเลยอ่ะ กระจุกนะ กระจุก
เจ็ด
<laughs> กระสุนเข้าไปพี่น้องจ๋า
ไปนอนก่อน
นอนแล้ว นั่งนอนนี่แหละ
ไปปัดความสะอาด
นอนอีก แต่พริกขี้หนูสวนพี่น้องเอ้ย เพื่ออย่างน้ำประดาเนาะ ส่องอีหลาพากินนะพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ไปเลยอีหลาพากินเป็นบางทีพากิน ก็ติดตาม500,000กว่า แต่ว่า น้องก็น่ารักพี่น้อง เพราะว่าไปหาน้องก็กลับมา มันคือส่องบางส่องเนาะพี่น้องเนาะ ว่าท่านถึงแสนสับ เขาติดตามตั้งแต่ว่าท่านเห็นส่อง กลับไปหากับบ่มาหา บ่ทันได้ถึงแสนสับติดตาม ตั้งแต่500,000กว่ายังมาหา น้องเอ้ยซื้อตัวอิหยัง มันผู้ใดเฮ็ดช่องน้องก็มากลับมาหา ไม่เห็นน้องกินนะเบิ่งน้องกินได้หิว เอามากินนะ ผลผลผลเปิดห้องเรียกผล เร็วเร็ว แค่เขา อ๋อแล้วจ้าไปเลยครับ เอาไว้ประได มันไปข้างในเดี๋ยว เอาเบิ่งไม่ได้เลยถอย เริ่มปิดไฟ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย จวดจ๊าดเลย จ้า พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินนะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบเจอแต่สิ่งดีเข้ามาชีวิตนะพี่น้องเด้อ คิดเงินให้เงิน คิดทองให้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้ะ คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ค้าขายหงายมือก็พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้ได้หลายจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า